ทุกคนวันนี้นะจ๊ะพี่หมอจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ การที่เรามีความสุขกับตัวของเราเอง เรามีความศรัทธาเชื่อมั่นตั้งใจในตัวของใคร ก็ทำไปตามนั้น บางคนก็จะมีความรู้สึกว่า อยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็อยากจะไปตรงนู้นตรงนี้ แต่พี่หมอบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ทุกที่ทุกเวลาขอแค่เราศรัทธานะคะ เสด็จพ่อปิยมหาราช ขอบารมีเสด็จพ่อปิยมหาราชผู้ทรงเลิกทาสให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จ วันนี้เรามาดูกันว่า งาน หรือสิ่งที่เราคิดหวังไว้นะคะ จะทำให้เรา เป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับเราว่าอะไร อืม ทุกอย่างที่เราคิดหวังไว้นะคะ จะสำเร็จ ขอแค่เราคิดดี คิดถูกต้องว่าสิ่งที่เราคิดอะเราต้องทำให้ถูกต้องให้ดี ให้มั่นคงใน ความ นับถือหรือมั่นคงใน ที่เราศรัทธานะคะ แล้วทุกอย่างจะเป็นจริง งานที่ทำหรือสิ่งที่เราอยากจะได้ ที่เราขอพรอะไรไว้ก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะสำเร็จหมดนะคะ ขอแค่เราตั้งมั่นศรัทธาทั้งในองค์เทพและตัวของเราเอง ไม่ใช่เอะอะคุณก็จะให้แต่องค์เทพช่วยเหลือคุณ คุณก็ต้องศรัทธานะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณ ตั้งใจขอพร คุณจะสำเร็จดังนั้นพรนั้นจะได้กลับมาหาคุณ เร็วมาก ไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์ หรืออย่างช้าก็ สองเดือนนะคะ แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำคือ คุณไม่ต้องไปสนใจอะไร สิ่งรอบข้างอะไรที่จะมากระทบใจคุณ ขอแค่คุณมีความศรัทธา เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณขอพรนั้นจะทำให้คุณได้สำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความ มันเป็นทุกความอะ ความรัก การเงิน การงาน สุขภาพ สิ่งที่คุณขอพรไว้จะต้องสำเร็จด้วยบารมีท่านพ่อปิยมหาราชเทพทุกพระองค์นะคะ แล้วแต่ใครจะนับถือเทพองค์ไหนก็ขอให้นับถือกันไปด้วยใจศรัทธาและมุ่งมั่น แล้วสิ่งที่คุณ หวังไว้ก็จะเป็นตามนั้น ใครคิดว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณเทพจะประทานพรทุกอย่างให้คุณนั้น กดน้อมรับคำทำนายได้นะจ๊ะ